มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนวอลเลย์บอลหญิงจีนหมดความอดทน ล้อมรถบัสตะโกนไล่โค้ชให้ลาออก หลังแพ้สองนัดติด เรียกว่าเป็นอะไรที่ดุเดือดมากๆนะคะสำหรับแฟนลูกยางประเทศจีน หลังพ่ายแพ้ไปสองนัดติดเลยค่ะ มีโอกาสชวดโอลิมปิกที่ปารีสนะคะ ล่าสุดสื่อจีนได้ตีข่าวแฟนลูกยาง ล้อมรอบรถบัสของทีมวอลเลย์บอลหญิงจีน และตะโกนขับไล่โค้ชให้ออกจากการคุมทีมนะคะ โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนพ่ายแพ้ไปสองนัดติดต่อกันในรอบคัดเลือกโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งไม่ใช่ข่าวดีนักสำหรับทีมชาติจีนอย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะการแพ้คู่ต่อสู้อย่างแคนาดาแล้วก็เนเธอร์แลนด์ติดต่อกัน โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนนะคะ เข้าสู่สถานการณ์สิ้นหวัง และมีแนวโน้มที่จะพลาดโอลิมปิกที่ปารีสมากๆเลยค่ะ หากพลาดจริงๆนะคะ ทีมหญิงจีนจะสร้างสถิติที่น่าอับอายที่สุดในประวัติศาสตร์ในการแข่งขันที่ทีมดัตช์เอง ทีมจีนมีโอกาสชนะคู่ต่อสู้ได้ดีมากมายใน สี่ เซตขณะนั้นนะคะ ทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนนั้นก็มีแต้มนำแปดแต้มในเกมที่สี่แล้วด้วย และทำสามแต้มติดต่อกัน ทันใดนั้นทีมจีนดูเหมือนจะไม่สามารถเล่นได้อีกต่อไป และถูกฝ่ายตรงข้ามหลอกล่อโดยตรงค่ะ การสุ่มเปลี่ยนตัวในสนามขัดขวางจังหวะของผู้หญิงจีนและทำให้ทุกอย่างหยุดชะงัก การพ่ายแพ้ต่อทีมดัตช์ในเกมสุดท้ายทำให้แฟนๆผิดหวังมากๆ ทุกคนบอกว่าไม่เข้าใจเพราะว่าในสายตาของหลายๆคน วอลเลย์บอลหญิงจีนชุดนี้มีอิทธิพลและเหนือกว่าคู่ต่อสู้มาก เดิมทีทุกคนคาดหวังว่าสาวจีนควรที่จะชนะในเกมนี้ แต่ไม่คาดคิดว่าทีมหญิงจีนนั้นจะแพ้ในที่สุดค่ะ หลังจากแพ้เกมนะคะทำให้แฟนๆโกรธมากมาย ในวิดีโอที่ชาวเน็ตถ่ายภาพให้เห็น ฉากทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนขึ้นรถบัส ตอนนั้นแฟนๆปิดล้อมรถบัสแล้วก็ตะโกนว่า ให้ไล่โค้ชออกค่ะ เกี่ยวกับการตะโกนไล่ออกล้นหลามบนอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ เพราะว่าหลายคนสูญเสียความมั่นใจในตัวของโค้ชนะคะ เขาไม่เก่งนักเมื่อเป็นโค้ชทีมหญิงจีนเป็นครั้งแรก และตอนนี้ก็ยิ่งแย่มากขึ้นเรื่อยๆ ความสามารถของเขานั้นมีคุณภาพไม่เพียงพอ ต่อการเป็นหัวหน้าโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน แม้ว่าเขาจะมาเป็นหัวหน้าโค้ชนะคะ แต่ว่าผลงานในการนำทีมก็ย่ำแย่มากๆ จนทำให้แฟนๆจำนวนมากโกรธ แล้วก็เดือดดาลกับผลงานที่ตกต่ำของทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนเป็นทีมที่ใครๆก็ชื่นชอบมาก เคยยืนอยู่จุดสูงสุดของโลก และยังได้รับเกียรติอย่างมากมายในขบวนแห่วันชาติอีกด้วยค่ะ แต่ปัจจุบันวอลเลย์บอลหญิงจีนนะคะ ได้กลายเป็นทีมอันดับที่สาม ทำให้ทุกคนรู้สึกเศร้าใจจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ